สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับเครื่องมือ Power Tool ไร้สายของ Puma นะครับที่เพิ่งเปิดตัวแล้วออกใหม่ไปในปี สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดนะครับซึ่งก็มีทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันนะก็จะมีเป็นตัวกบไสไม้นะครับแล้วก็เครื่องขัดกระดาษทรายแบบสายพานหรือว่ารถถังนั่นเองนะและก็ตัวใหญ่ก็จะเป็นตัวเลื่อยตัดอเนกประสงค์นะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นเลื่อยวงเดือนที่สามารถตัดไม้ได้ตัดเหล็กได้โอเคเดี๋ยวมาดูกันแต่ละตัวเลยดีกว่าว่ามันดียังไงกันบ้างไปดูกันที่ตัวเลื่อยวงเดือนอเนกประสงค์นะครับสามารถตัดได้ทั้งไม้ทั้งเหล็กนะก็เป็นรุ่น พี เอ็ม เอส หนึ่งสามห้า บี แอล โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดดูภายในกล่องกันเลยนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวเปล่านะครับเป็นกล่องกระดาษไม่รวมแบตเตอรี่ว้าวภายในกล่องเขาก็จะมีตัวกระเป๋ามาให้แบบนี้เลยนี่นะครับ จะเป็นกระเป๋าถือนี่นะครับเป็นกระเป๋าเครื่องมือเลยนะ อ่าตัวหน้าตากระเป๋านะครับด้านข้างนะตัวด้านหน้าก็จะมีสกรีนคำว่า Puma นะครับเป็นการปักปักชื่อมาเลยนะ ตัวกระเป๋าตัวนี้ก็สามารถแกะได้ ชุด โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดดูภายในกันบ้างนะปึ๊บ ว้าวภายในก็จะมีเป็นพวก ตัวเครื่องนะครับพระเอกของเรา นี่ แบบนี้เลย ชึบ แล้วก็มีรั้วมาให้นะ อ่าภายในก็จะมีตัวสายสะพายมาให้ด้วยนะครับก็สามารถสะพายได้เลยนะก็จะมีหูหิ้วแบบนี้มาให้ชึบ นี่เออเจ๋งดีว่ะ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ ภายในก็ หมดแล้วนะก็ที่เหลือก็จะเป็นโฟมสำหรับรองตัว เลื่อยมานะครับด้านในก็จะมีตัวช่องหรือว่าตัวกระเป๋านะครับด้านในด้านนี้อีกสองช่องนะครับเออมันสามารถใส่พวกประแจอะไรพวกแบตได้อีกนะดูดิ นี่ครับด้านนี้ก็คือประมาณนี้ โอเคครับมาดูกันที่ตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับเริ่มมาที่น้ำหนักนะครับตัวนี้หนักอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง กิโลกรัมนะครับไม่รวมแบตเตอรี่นะซึ่งรูปร่างหน้าตาของเขาก็ออกแบบมาให้มีขนาดกระทัดรัดดีครับตัวนี้เป็นเลื่อยวงเดือนหรือว่าเลื่อยอเนกประสงค์ที่สามารถตัดไม้ตัดเหล็กได้ซึ่งค่อนข้างที่จะเจ๋งเลยนะเนื่องจากตัวเนี้ยเห็นไหมเขาจะมีปุ่มนะครับสำหรับปรับความเร็วรอบนะครับเดี๋ยวผมเสียบแบตเตอรี่ให้ดูเลยแล้วกัน ปึ๊บ แบบนี้นะ นะครับ ตรงปุ่มตรงนี้ นี่จะมีให้เลือกให้เรากดนะครับมีหนึ่งกับสองถ้ากดหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นความเร็วรอบสำหรับตัดเหล็ก มันก็จะได้ในเรื่องของรอบต่ำนะครับตัวนี้อยู่ที่ สามพันแปดร้อย รอบต่อนาทีเท่านั้นเองแต่ในรอบของการตัดเหล็กของเขาตัวนี้ รอบจะสูงกว่าแบรนด์เจ้าตลาดอยู่ประมาณหนึ่งนะครับส่วนในเรื่องของการตัดไม้ก็จะอยู่ที่สูงสุด ห้าพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับเราก็แค่กดปุ่มปุ๊บ ก็ไฟเขียวเข้าที่เกียร์สองนะครับก็สามารถตัดไม้ได้เลยแต่ต้องเปลี่ยนใบก่อนนะให้ดีตัวใบที่เขาแถมมาให้ตัวนี้จะเป็นใบตัดเหล็กขนาดสามสิบฟันนะครับ นี่นี่คือรอบในการตัดไม้นะ เออค่อนข้างจะเจ๋งครับก็สามารถใช้งานได้ทั้งตัดไม้และตัดเหล็กในเลื่อยตัวเดียวกันนะครับตัวนี้เป็นเลื่อยขนาดห้านิ้วนะฟังก์ชันในการใช้งานก็เหมือนเลื่อยเดือยทั่วไปเลยนะครับก็มีการปรับ องศารั้วได้นะ นี้ได้สูงสุดสี่สิบห้าองศานะครับแล้วก็มีการปรับตั้งความลึกได้ทางด้านนี้นะครับก็หมุนปึ๊บแล้วก็ดึงชึบ อย่างนี้ได้ก็วางตั้งได้เลยนะครับในถ้าจับก็ดีไซน์เป็นการจับแบบใหม่แล้วนะซึ่งขนาดการจับด้านหน้าอย่างนี้เออส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นท่าจับแบบนี้กันหมดแล้วนะครับตอนนี้เออรู้สึกจับถนัดดีครับส่วนตัวบางใบก็มีมาให้เช่นกันนะครับส่วนตรงนี้นะครับ ปุ่มกดที่สำหรับล็อกแกนเพลาก็มีมาให้นะเป็นปุ่มเหลืองแบบนี้เลยก็กด เออมันไม่เหมือนตัวเป็นแผ่นเหล็กธรรมดาครับรู้สึกถ้าเป็นปุ่มอย่างนี้มันจะกดง่ายกว่า ตัวประแจเปลี่ยนก็ใช้เป็นหกเหลี่ยมซึ่งเขาก็จะแถมมาให้ติดอยู่กับตัวเครื่องนะปึ๊บ เออตัวนี้ผมรู้สึกว่าไอตัวล็อกแกนเพลาอะครับ stopper ที่เขาให้มาค่อนข้างที่จะถี่อยู่นะ เออมันไม่ต้องหมุนใบเยอะครับหมุนไปแป๊บเดียวก็เจอรูละอย่างเงี้ยเห็นไหมผมหมุนไปนิดนึง ก็เจอละเห็นไหม บางตัวต้องหมุนแบบรอบนึงค่อยเจอใช่ไหมแต่เนี้ยเขาใส่มาให้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ นะผมกดไปนิดเดียวก็เออล็อกอีกแล้วเห็นไหมครับหมุนไปนิดนึง เนี่ยก็เจอแล้วนี่ถือว่าค่อนข้างดีครับเวลาเปลี่ยนใบเดี๋ยวได้ไม่ต้องมาเสียเวลาแบบหมุนหาตัวล็อกแกนนะครับก็ถือว่าดีนะสำหรับในการเปลี่ยนใบนะครับ ด้านหน้านะครับตัวนี้ก็มีการ ดีไซน์สำหรับตัวคายเศษนะครับเศษขี้เลื่อยหรือว่าเศษเหล็กนะออกทางนี้แต่ถ้านำไปตัดเหล็กนะครับตัวนี้ไม่มีตัวกล่องหรือว่าตัวสำหรับเก็บเศษเหล็กมาให้นะต้องระวังกันนิดนึงนะครับเวลามันเราตัดตัวเศษเหล็กก็ค่อนข้างที่จะกระจายเยอะอยู่พอสมควรแล้วมันค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับส่วนในเรื่องการตัดไม้แน่นอนครับมันโปรฝุ่นได้ดีอยู่แล้วนะสำหรับแบบนี้นะครับแต่ใบตัดไม้เขาไม่ได้แถมมาให้นะเขาจะแถมมาให้เป็นใบตัดเหล็กอย่างเดียวเลยนะครับส่วนรายละเอียดสเปคตัวนี้ให้มาพร้อมกับมอเตอร์ brushless นะเป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะครับ รอบก็อย่างที่บอกครับรอบสูงสุดอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับส่วนระยะการตัดนะครับแนวตรงจะได้ สี่สิบหกมิลลิเมตรนะในแนว เก้าสิบ องศานะครับแต่ถ้าตัดเอียง สี่สิบห้า องศาก็จะตัดได้สูงสุดที่ ยี่สิบแปดมิลลิเมตรนะครับก็ถือว่าดีครับในเรื่องของถ้าเทียบกับเจ้าตลาดแล้วตัวนี้มีราคาที่ถูกกว่าแต่ก็สามารถ มีฟังก์ชันในการปรับรอบให้ตัดไม้ได้ตัดเหล็กได้ก็ถือว่าค่อนข้างจะคุ้มเลยนะกับตัวนี้โอเคก็มีประมาณนี้นะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกันบ้างดีกว่า นะครับ เห็นไหม จะมีโหมดให้เราเลือกอยู่สองโหมดก็คือโหมดหนึ่งกับโหมดสองถ้าโหมดหนึ่งก็คือมันเอาไว้รอบสำหรับตัดเหล็กก็คือรอบมันจะต่ำหน่อยนะครับถ้าเราตัดไม้แล้วก็กดไปปุ๊บ นี้ ก็อยู่ที่โหมดสองความเร็วรอบก็จะสูงขึ้น อ่าประมาณนี้เดี๋ยวเราจะตัดไม้กันให้ดูนะด้วยใบตัดเหล็กที่เขาแถมมาให้นะครับผมก็จะตัดช่วงที่มันแตกตรงนี้ออกไปเลยนะครับอันนี้เป็นไม้ท็อปเป็นไม้พาราประสานนะขนาดยี่สิบมิลได้นะครับ โอเคผมก็จะใส่กับรั้วของมันเลยนะ ตัดได้แบบชิวๆเลยครับถ้าไม้ประมาณนี้นะขนาดนี้แค่เป็นใบตัดเหล็กนะครับถ้าจะให้ดีก็แนะนำว่าใช้เป็นใบตัดไม้โดยเฉพาะจะตัดได้เร็วกว่านี้นะ โอเคครับเห็นไหมเพราะว่าเขาไม่ได้ทำเป็นระบบปิดนะครับขี้เลื่อยก็จะออกมาช่วงนี้ซึ่งสามารถตัดไม้ได้นะโอเคต่อไปผมก็จะตัดเหล็กนะครับเป็นเหล็กกล่องขนาดนิ้วคูณนิ้วหนาประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ ในการตัดเหล็กเราก็จะปรับโหมดนะถ้าเราจะปรับก็ต้องกดสวิตช์ก่อนนะครับให้ไฟมันขึ้นสีเขียว เสร็จแล้วกดไปที่รอบต่ำนะครับก็คือโหมดหนึ่ง รอบก็จะหมุนต่ำลง แบบนี้ โอเคครับนี่ผมก็จะตัดเหล็กฉากหนาๆประมาณสามมิลได้นะครับ ก็ยังตัดได้นะครับ นี่นะครับ ตัดได้แบบซิวๆ ตัวใบนะ เห็นไหม ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะ แต่ข้อเสียนะครับ เนื่องจากเขาทำมาเป็นระบบที่มันสามารถตัดไม้ได้ ตัดเหล็กได้ใช่ไหม ตัดไม้คือมันต้องการการคลายขี้เลื่อยคลายฝุ่นที่ดีนะครับ มันก็ตัดไม้ได้ไม่มีปัญหาใช่ไหม แต่พอเรามาตัดเหล็กปุ๊บ เห็นไหมครับ มันเป็นระบบที่ค่อนข้างที่จะเปิดเยอะอยู่ ก็คือเวลาตัดเหล็กแล้วก็เศษเหล็กอะมันค่อนข้างที่จะกระจายนะ เพราะมันไม่มีตัวเก็บด้วยนะครับ นี่ต้องระวังกันนิดนึงนะ ถ้าโดนเนื้อโดนตัวก็ค่อนข้างที่จะเจ็บอยู่เหมือนกันสำหรับตัดเหล็กนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้ โอเคครับ มาดูกันที่เครื่องขัดกระดาษทรายสายพานหรือว่าตัวรถถังนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด สาม นิ้วนะ รุ่น พี เอ็ม บี เจ็ดหกสี่ บี แอล ซึ่งก็เป็นตัวเปล่าก็จะได้เป็นกล่องกระดาษแบบนี้เลยนะครับ ก็มาด้วยกล่องสีน้ำเงินพูม่านะครับ ก็เหมือนเดิมหน้าตาสวยงามนะครับโอเค เดี๋ยวมาดูกันที่ภายในกล่องกันเลยว่ามีอะไรมาให้กันบ้างนะครับ อ่ะ อย่างแรกเลยที่เจอก็คือตัวถุงเก็บฝุ่นนะครับ แล้วต่อมาก็คือเป็นท่อดูดฝุ่นนะ เออ ก็เป็นท่ออะแดปเตอร์ต่อแบบนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวเครื่องนั่นเองนะครับ แบบนี้ โอเค ด้านในก็จะมีคู่มือและก็ใบรับประกันอยู่ในนี้นะ เออภายในกล่องก็มีประมาณนี้นะครับ โอเค มาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องขัดกระดาษทรายสายพานขนาด สาม นิ้วนะ เป็นมอเตอร์ brushless มาดูรายละเอียดกันบ้างว่าตัวนี้มีฟังก์ชันเด่นอะไรนะครับ อย่างแรกเลยคือรายละเอียดของการดีไซน์ก็ดูสวยงามนะครับ มีการเล่นโค้งเล่นสันแบบ เหลี่ยมแบบนี้ เออ ก็สวยดีนะ น้ำหนักนะครับ ที่ผมจับอยู่ตอนนี้นะ ไม่รวมแบตเตอรี่จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง กิโลนะครับ ก็ถือว่ากำลังดีไม่ได้หนักมากนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสีนะ ก็ Puma ก็จะ มี texture นะครับ สีเหลืองนะครับ ที่เข้ามาในเครื่องมือก็คือเป็นพวกที่ชิ้นส่วนที่มันขยับได้ปรับได้กดได้นั่นเอง ก็อย่างตัวนี้นะครับ ก็อยู่ตรงที่ตัวหมุนปรับตั้งกระดาษสายพานนะครับ แล้วตัวต่อมานะครับ ก็ตัวสวิตช์ก็มีเป็นสีเหลืองปรับรอบได้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลองใส่แบตเลยละกันนะ ก็แบบ แค่นี้เองง่ายนะ แต่พอรวมแบตเข้าไปแล้วรู้สึกหนักเหมือนกันนะ ก็ประมาณเกือบสามกิโลได้นะครับ เออ ตรงด้ามจับนะครับ ตัวนี้ก็มียางนะครับสำหรับ การลื่นมาให้นะ ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จับแบบนี้ก็รู้สึกถ้าใช้งานก็จับได้สะดวกดีครับ โอเค เดี๋ยวลองเปิดเครื่องกันเลยครับ เออ ตัวนี้เขาใส่ตัว soft start มาให้ด้วยนะ เห็นไหมมันจะค่อยๆเร่งนะครับ อ่า แบบนี้ Puma เขาก็ใส่ตัว soft start มาให้ด้วย ในเรื่องของเสียงก็ไม่ได้ดังมากนะ เดี๋ยวผมวัดเสียงให้ดูกันเลยดีกว่า เก้าสิบเก้า เดซิเบล นะครับ ก็ประมาณหนึ่งไม่ได้ดังมากนะ ตัวนี้ยังสามารถปรับรอบได้ถึง หก ระดับนะครับ โดยการปรับก็แค่หมุนตัว trigger ที่เป็นอยู่ทางด้านข้างสวิตช์อย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็โดยการปรับก็แค่เลื่อนหมุนไปนะครับ มีทั้งหมด หก ระดับนะ ก็เริ่มที่ความเร็วรอบต่ำสุดก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง สามร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนั่นเองนะครับ ตัวกระดาษทรายที่แถมมาให้นะครับ ตัวนี้จะให้มาเป็นเบอร์ แปดสิบ นะ การเปลี่ยนก็เหมือนเครื่องขัดกระดาษทรายทั่วไปเลยนะครับ ปึ๊บ ตัวกระดาษทรายที่เขาให้มาก็เป็นขนาด สาม นิ้วเลยครับ ทั่วไปเลย ตัวนี้ก็มีขนาดอยู่ที่ หกสิบเจ็ดคูณสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ หรือว่าขนาด สาม นิ้วนั่นเอง ตัวปลดผมรู้สึกว่าปลดง่ายดีนะ แบบนี้ นะครับ ไม่ ไม่ได้แข็งจนเกินไปนะครับ ในเรื่องของท่อดูดฝุ่นนะครับ ตัวอะแดปเตอร์ที่เขาแถมมาให้ก็มีตัวนี้นะครับ ก็การใช้งานก็เสียบเข้าไปได้เลย ก็สามารถใช้งานได้พวกสายดูดฝุ่นบอสได้นะครับ เฟสทูได้ มากิต้า ก็จะมีอะแดปเตอร์ที่สามารถสวมได้นะครับ ก็ได้เกือบทุกแบรนด์นะในแบรนด์ตลาดประมาณนี้ก็เป็นขนาดที่มาตรฐานดีครับ ส่วนใครที่ไม่มีตัวเครื่องดูดฝุ่นเขาก็แถมตัวอะแดปเตอร์ ที่เป็นถุงดูดฝุ่นแบบนี้มาให้ ก็มีประมาณนี้นะ นี่บอกตัวนี้มันปรับรอบได้หกระดับนะปึ๊บ อ่ะโอเคพร้อมใช้ละ มีก็ต่อกับถุงดูดฝุ่นได้เลยนะครับ ผมก็จะขัดท็อปโต๊ะตรงนี้เลยนะ โอเคครับ ก็เป็นเครื่องขัดที่เหมาะสำหรับในการเปิดผิวหน้าไม้นะ เห็นไหม อันนี้คือขัดแล้วนะครับ กับฝั่งนี้ที่ยังไม่ได้ขัดนะ ค่อนข้างที่จะดีครับ ความแรงผมว่าค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอนะ ความแรงด้วยมอเตอร์ที่เป็นแบบ brushless ด้วยนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าน้ำหนักมัน มันเบานิดนึงนะครับ เห็นไหม มันจะเทมันด้านหลังครับ เวลาขัดอาจต้องช่วยกด กดหัวให้มันกินเข้าไปในเนื้อไม้นิดนึงนะ หรือว่าใครจะใช้วิธีนี้ก็ได้ แต่วิธีนี้ก็ต้องเนี่ยทำได้ดีเลยนะครับ แต่ต้องลดรอบลงหน่อย เพราะมันค่อนข้างที่จะ ดันมือพอสมควร แต่ข้อเสียที่ผมไม่ชอบเลยคือแบบอืมเนี่ย มันเบาก็เวลาขัดต้องใช้สองมือช่วยแบบนี้เออ ถ้าใครเคยใช้ไฟฟ้ามันจะแค่จับก็ขัดได้แล้วใช่ไหมแต่ตัวนี้มันเป็นไร้สาย ก็ต้องกดหัวช่วยนิดนึงนะครับไม่ต้องขัด ในเรื่องของฝุ่นนะครับ ก็ค่อนข้างเก็บได้ดีนะเออ ก็อยู่ในถุงหมดเลย ไม่ค่อยฟุ้งเท่าไหร่ ก็อารมณ์ทั่วไปของเครื่องขัดกระดาษทรายรถถังฮะ ถือว่าความแรงใช้ได้เลยครับตัวต่อไปก็มาดูกันที่ตัวกบไสไม้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นกบไสไม้ไร้สายขนาด ยี่สิบ โวลต์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น พี เอ็ม พี แปดสองเก้า บี แอล ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวเปล่าก็จะได้เป็นกล่องกระดาษแบบนี้มาให้เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ภายในเลยดีกว่าว่ามีอะไรให้มากันบ้างนะ นะครับ อย่างแรกเลยคือถุงดูดฝุ่นเหมือนเดิมนะ นะครับ ตัวต่อมาก็มีตัวรั้วมาให้นะครับ แล้วก็พวกอะแดปเตอร์ของรั้ว แล้วก็คู่มือใบรับประกันนะครับ และสุดท้ายก็เป็นตัวเครื่องของเรานั่นเองนะ ครับนี่คือหน้าตาของตัวกบไสไม้ของ Puma นะ ก็มาด้วยสีที่เป็นสไตล์ของ Puma อยู่แล้วครับ สีน้ำเงินดำและก็เหลืองนะครับ ตัวนี้เป็นกบขนาด สาม นิ้วนะ ก็มาพร้อมกับมอเตอร์ที่เป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านแล้วนะครับ ขนาดใบมีดสเปคตัวนี้ก็อยู่ที่สูงสุดที่ แปดสิบสอง มิลนะครับ กินลึกหรือว่าการใส่ลึกได้ทีละสูงสุดก็อยู่ที่ สอง มิลนะครับ มีความเร็วรอบอยู่ที่สูงสุด หนึ่งหมื่นหกพัน รอบต่อนาทีนะครับ ซึ่งก็ถือว่าสูงพอสมควรนะ โอเค มาดูฟังก์ชันที่เขาให้มากันบ้างว่ามีอะไรนะ อย่างแรกก็คือตัวสวิตช์นะครับ ก็มีตัว safety มาให้นะ ก็ถ้าไม่กดก็ไม่สามารถกดสวิตช์ได้นั่นเองนะครับ ส่วนฟังก์ชันของการดูดฝุ่นหรือว่าท่อดูดฝุ่นเขาก็มีให้เลือกทิศทางได้ถึง สอง ทิศทางนะครับ โดยการเปลี่ยนก็แค่ง่ายๆครับ เพียงแค่เรากดตัว trigger หมุนตรงนี้ได้เลย เห็นไหม ปึ๊บ เรากดปึ๊บ ก็สามารถใช้งานได้อีกด้านหนึ่ง ส่วนทางด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับการกินของใบมีดนะ ก็คือสามารถหมุนได้เลย ตัวนี้หมุนได้สูงสุดหรือว่ากินลึกได้สูงสุดสองมิลนะครับคือเขาจะล็อกไว้ให้เลยนะ หมุนได้ค่อนข้างที่จะละเอียดดีครับ แต่รู้สึกว่าจะฝืดไปนิดนึงนะ โอเคเขาก็จะมีตัวระบบลูกปืนที่ดังแก๊กๆอยู่ด้านในนะครับ ก็สามารถปรับกินไปได้ สูงสุดได้ที่สองมิลนะ เขาจะล็อกไว้เลยนะครับ ถ้าถึงสองมิลก็จะหมุนไม่ได้แล้วนะ โอเคก็ประมาณนี้ในการปรับก็เออโอเคอยู่ ส่วนต่อมานะครับด้านล่างนะ ตัวนี้ก็มีใบมีดมาให้แล้วพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็มีตัว ตั้งนะครับ วางกบไสไม้มาให้เช่นกัน ซึ่งตัวนี้เวลาเราใช้งานเสร็จก็ไม่ต้องไปวางบนไม้แล้วนะ ก็คือสามารถวาง กับพื้นได้เลยนะซึ่งตัวใบมีดก็จะไม่โดนพื้นนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะ โอเค ด้านหน้าก็จะมีร่องสำหรับไสสี่สิบห้าองศามาให้ด้วยนะ โอเคครับ มองมาอีกทางด้านหนึ่งฝั่งของมอเตอร์นะครับ ถ้าไม่สังเกตดีๆจะไม่เห็นเลยนะ คือประแจซ่อนอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ใช้สำหรับตัวตั้งใบมีดได้นะ คือใช้ประแจตัวนี้ขันคลายแล้วก็ดันใบมีดได้เลยนะครับ ซึ่งก็รู้สึกสะดวกนะโอเคดูประแจเสร็จแล้วเราก็สวมเข้าใส่ได้เลย ก็มีประมาณนี้นะสำหรับฟังก์ชันการใช้งาน เดี๋ยวมาดูที่รั้วเขาแถมมาให้กันบ้างครับว่ามีอะไรกันครับ ก็จะมีเป็นพวกรั้วมาให้นะนะครับ วิธีการประกอบใช้งานก็ไม่ได้ยากครับ แล้วก็แค่ วางตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ประกอบหางปลายอย่างนี้ ชึบ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้มาวางปึ๊บ แค่นี้ก็ได้รั้วแล้ว อ่า เห็นไหม ถ้าเราอยากขยับเข้าขยับออกก็สามารถขยับได้นะ โดยการคลายตรงนี้ แบบนี้ แบบนี้นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว stopper ตั้งความลึกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สามารถตั้งทางด้านนี้ได้ นี่ แบบนี้นะครับ ก็จะมีสเกลบอก อันนี้ นี่ ครับ โอเค ก็มีประมาณนี้สำหรับอุปกรณ์ในถุง ตัวนี้ก็เป็นประแจหกเหลี่ยมสำหรับ ตั้งใบมีดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มีมาให้ในถุงนะ โอเค เดี๋ยวเราลองเสียบแบตใช้งานกันเลยดีกว่า ฟังเสียงเครื่องกันดูบ้างนะว่าเป็นยังไง ครับ ตอนนี้ก็ใช้แบตขนาด ยี่สิบ โวลต์ของ PUMA เลยได้ทุกรุ่นนะครับ โอเค เดี๋ยวฟังเสียงกันนะ อืม ตัวนี้เขาก็ใส่ soft start มาให้นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวผม test เสียงให้ดูแล้วกันว่าดังอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ดังสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยหกเดซิเบลนะครับ ประมาณนี้สำหรับเรื่องเสียงนะ โอเคสำหรับตัวกบไสไม้ก็มีประมาณนี้ เป็นกบไสไม้นะครับ กินได้สูงสุด สอง มิลนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปที่สัก หนึ่ง มิล แบบนี้ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ตัวใบมีดนะครับ ตัวใบมีดจะเป็นใบมีดตัวเล็กนะ คล้ายๆกับของมิวอกกี้นะครับ จะไม่ใช่เหมือนพวกมากิต้านะ เห็นไหม เป็นใบมีดตัวเล็กๆเลย ก็คือสองใบนะครับ โอเค เดี๋ยวลองใส่กัน อ่า ประมาณนี้ ตัวร่องนี้ก็สามารถทำให้เราใส่แบบองศาได้นะครับ อย่างนี้นะ อ่า ก็ถือว่า แรงดีครับสำหรับตัวนี้นะ ตัวเครื่องเขาก็จะมีระบบ soft start มาให้ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราลองกินลึกเข้าไปอีกนิด สองมิลเลยแล้วกันสูงสุดนะครับ ครับ ถ้าอยากจะคลายฝุ่นไปอีกด้านหนึ่งเราก็บิดปึ๊บ อย่างนี้ นะครับ ก็มีประมาณนี้นะ โอเคครับ สำหรับเครื่องมือ Power Tool ของ Puma ในปี สองพันยี่สิบสาม ก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้นะ คือมีตัวรถถัง มีกบไร้สายขนาด สาม นิ้วนะครับ แล้วก็เลื่อยวงเดือนขนาด ห้า นิ้วนะครับ ซึ่งที่จริงมันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัว trimmer นะครับ เป็น trimmer ไร้สายเหมือนกัน แต่ของมาไม่ทัน แล้วก็จะมาให้ชมกัน สาม ตัวก่อนนะครับ ซึ่งทั้งหมด สาม ตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์ brushless หมดเลยนะ ซึ่งข้อดีก็คือมันมีราคาถูกกว่าเจ้าตลาดเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็ถือว่าน่าใช้มากนะ โดยเฉพาะตัวเลื่อยวงเดือนตัวนี้นะครับ ที่สามารถตัดได้ทั้งไม้และเหล็กโดยที่เราแค่กดปุ่มปรับรอบแค่นั้นเอง ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ หากใครสนใจก็สามารถคลิกสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ